จุงก้าเซมไซสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ศิวะศรีแก้วก็พาทุกท่านมา ดูรถนะครับผมนั่นก็คือรถเกี่ยวนั้นติดหล่ม ขึ้นไม่ได้บ้าง หรือว่า เจอเหตุฉุกละหุกอย่างอื่นก็มีเหมือนกันนะครับผมช่วงที่ผ่านมานี่ก็ข้าวของเราก็เพิ่งได้น้ำช่วงจะเก็บเกี่ยวใกล้จะเก็บเกี่ยวนี่เองครับ ทำให้บางทีนี่รถเกี่ยวเราเจออุปสรรคกันมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรื่องของรถติดหล่มนี่แหละครับก็จะใช้ในเรื่องของรถเกี่ยวมาดันด้วยหรือว่าจะเป็น รถขุดดินรถแมคโครรถ backhoe นี่แหละครับก็มาช่วยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สามารถที่จะขึ้นได้แต่ไม่สามารถถ่ายได้เพราะว่า มัวแต่ไป ช่วยกันนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายเก็บไว้แต่จริงๆก็คือ ขึ้นเสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยสำหรับคลิปต่อไปคลิปที่จะเห็นตอนต้นเมื่อกี้นี้นะครับเป็นคลิปที่ รถเกี่ยวเนี่ย ขับมาแล้วเจอหลุมครับผม หลุมใหญ่ๆแล้วเกิดการพลิกครับผมนี่แหละตะแคงไปแบบ ข้างหนึ่งเลยฮะ งานนี้ก็ต้องพึ่งรถขุดดินนี่แหละครับ มาช่วยซึ่งก็มี ทีมงาน ชาวบ้านนะครับ มาช่วยมาให้กำลังใจกันนะครับกับการดึงรถเกี่ยวในครั้งนี้นะครับ
ตัว
นี่แหละครับผมซึ่งการประสบอุบัติเหตุรอบนี้นี่ก็คนขับไม่ได้รับ บาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับรวมถึงรถก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ หลังจากนั้นเสร็จก็สามารถที่จะใช้ งานในการเกี่ยวข้าวในค่ำคืนนั้นรวมถึงวันต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าจุงกาแซมไซ สวัสดีครับ